Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
มาน้องกลับมาต่อนะตอนที่จบในเรื่องของโมโตจิกะไปนะไซกะโมโตจิกะคราวนี้มา
มา
ต่อเลยดีกว่า เล่นใครเดีย
แล้วแต่มึงเดี๋ยวกูตอบก่อน แป๊บนึง
สตาร์ทดิพี่
เออ
สองจอยไหมฮะ
ตาเตะไหมล่ะ
อาติเหรอ มา
Long time no see.
ลองทำโรตี
จริงๆเสียงมันก็คล้ายๆกัน
ลองทำ โรตี
Long time no see.
เอ้ยเล่นด้วยกันได้เล่นเดี๋ยวก่อนเอ็กก่อนเอ็ก
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ
เล่นตัวเดียวกันได้
เพื่ออะไรวะ ลองทำโรตี คือตาติจะบอกว่าจะลองทำโรตีให้กินดู
อ่า มาเล่น hard ใช่ไหม
อืม
มาคุณอาลีมา
I shall never forgive you.
แน่ใจเหรอ hard นะ
อย่าให้กู ตาย
ตายแล้วไม่ได้สนาต่อบอกจะสนาต่อไหมเหรอจะเก็บเวลไหมเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บตอนเรื่องสลัดไง
จ้ะ ไปเลยครับเราฉากเดิมนี่ว่ะ อะไร
มันจะเป็นแบบฉากรวมมันไงว่า
แล้วคนทำอะไรอยู่ใช่ไหม
นี่เราเล่นดาเตะใช่ไหม
ก็มาให้น้องๆดูอีกทีแล้วกันนะดูไปเรื่อยแล้วกันนะชอบ ก็ถือว่าเป็น
มันจะเปลี่ยนแค่บางฉากไงน้องน้องน้องอย่าไปสนใจมาก
นินจา
นินจา
นินจานินจิ๋วนินแจ๋ว ยิง
Come forward and see what the Psychic can do.
เนี่ยมันสองบั้งก็ยิงทีเดียวก็หมดสองนัดแล้วเนี่ย ยิงได้หลายนัดเหลือเกินเนี่ยไม่รู้แม็กใส่ตรงไหน
Foolish ninja. You're no match for my
เป็นนินจา
เป็นไปไม่ได้อะมันแม็กมันไม่มีแม็กใส่นี่ก็เหมือนกันนะไม่มีแม็กกระสุนใส่ยิงได้
artillery.
เพราะยุคเซ็งคุเป็นยุคช่วงที่ทางต่างประเทศกำลังเข้ามาอยู่มีบทบาทกับญี่ปุ่นมากนะน้องๆถ้าเกิดน้องๆไปหาอ่านนะจะเข้าใจนะว่ายุคนี้เขากำลังเริ่มอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเป็นยุคที่วิถีซามูไรกับวิถีของใหม่สมัยใหม่มันจะแยกกันอ่ะ
ครับ ใช่ อันนี้ก็คือดาเตะแพ้มิคุนารีนะครับ
โอ้ตามการ์ตูนใช่ไหมที่แพ้ก่อนเสร็จแล้วก็มาล้างแค้นได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
All your plans are doomed to fail.
แผนของแกผิดพลาดหมด
After all,
แล้ว
to turn against the will of Lord Hideyoshi is to turn against destiny itself.
กลับไป ซะ
I will have the honor of decimating your
ไอ้ คอนจิโร่ไม่ ไหว
จะลงไม่ไหวโอ้โห
forces. As for you, Dragon,
เก่งเกินไป
rot in hell. Bastard.
ปิน แอบ ดาติมันมีสกิลอะไรกระโดดแล้วบินเอาในอนิเมะมันตามมาแล้วบินรู้ฟัน
เออ เออ
<laughs> ท่ามันโคตรเวอร์มากอ่ะ
แม่งเวอร์มาก
ดาติท่าโคตรเวอร์ในการ์ตูนอ่ะ แต่พองี้แหละเพราะมันเวอร์มันแปลกๆแล้วมันดูเท่อะไรเงี้ย คือมันไม่ซ้ำกับไอ้ในส่วนของเกมทั่วไปอ่ะเลย
In an attempt to seize the Kanto region,
เจ๋งมาก โอเคไม่ฟังมัน
Lord
Mitsunari
อิสนาริอิชิดะ
Ishida.
Lord Masamune.
ทำมาซามุเนะครับ
What's the news, Kojiro?
มีอะไรโคจูโร่
It's bad.
แย่ แล้ว
It's critical that we stop the chaos in Oshu as planned.
เราไม่อาจจะหยุดแผนที่นั้นได้
We must also strengthen the nation's resources.
เราต้องรวบรวมกำลังพลอีก
Mitsunari, of course, now ranks equal with Ieyasu,
ตอนนี้มิสนา ริกำลังรวบรวม
and is one of the two pivotal players.
พลังพลระดับเดียวกับเอียสือ แล้ว
At this rate, we won't be able to defeat him.
ถ้าเราไม่รวมกลุ่มใครสักคนหนึ่งเราจะโดนจัดจานแน่
Ieyasu. Figured he had to grow up sooner or later.
เราก็ต้องไปเจอกับ
It feels endless, I know,
ก็ต้องไปร่วมมือกันแล้ว ก็ไปตีไอ้มี
but it's the best option available.
โอ้ ย
เราก็ต้องไปเจอกับ
คารา สิโอ้ย
I get it.
ตายดิ้ว
You filled me in enough.
ด่านเดิมครับไม่ต้องห่วง
ด่านเดิมดูอาท่าก่อนเวพอน ดาบเดียมสุดเล่มเดียว
ดาวเท่
เท่นะ ดาเตะแม่งเท่มากเลยดาบหกเล่ม แล้วก็รู้สึกว่าดัดแล้วก็รู้สึกว่าดาบหกเล่มนี้อะไรนะไอเรื่องไอการ์ตูนเรื่องอะไรนะเซนรันอะไรนะจำชื่อไม่ได้ที่เป็นนินจาหน้าอกอะนินจานมอะ คัมภีร์นินจาอันนั้นก็มีดาบหกเล่มเลยแบบดาเตะไปเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออ คือดาบหกเล่มอะ
เย่ แต่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เป็นผู้หญิงใช่
ไม่เอาเลือดอ่ะ เราบูทั้งคู่นะเราไม่มี carry แล้วนะรอบนี้
ไม่มีไม่ต้องสนเดี๋ยวดู super art ก่อนมีท่าอะไรบ้างมี2ท่ามี Dragon Slash เสยกับ
มี นะกับ
X Strike อ๋อไอฟันใช่ไหม
ไม่เอฟไ
ใช่เหรอไม่ใช่ฟันรัวๆหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูต้องการท่าไอ Hell Dragon กับ Phantom Dive สองท่าแม่งโคตรเท่โคตรเท่
เฮลดากอนกับแพนทอมไดได้หลังๆเลย
จบไม่ต้องเล่นนะรอบนี้ ไปเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไม่เล่นละไม่เล่นละ
เปลี่ยนตัวง่ายเลย
ไม่มีท่าใช้เปลี่ยนตัวละ
ของกูมีอย่างเดียว รอเป็นเลือดแล้วกัน
แล้วมึงเล่นเป็นตัวศัตรูไม่มึงเล่นเป็นศัตรูกับกูเนี่ยนะ
เออ
มึงเพิ่งกระทืบกูไปเมื่อกี้แล้วมึงมาเป็นเพื่อนกูแล้วเนี่ยนะ
เออ
ตีใครดีตีหลอดชาเขียวแล้วกันไหนๆก็ตัวใหม่ไงจะพาไปดูด่านมัน
หลอดชาเขียว
Lord Masamune, are you ready?
ไง
เอาอยู่เลยดิ
พร้อมไหมครับ
Let's move.
Let's move มันต้องอายุได้ที่ไกลใช่ไหม
ไม่รอบนี้คือดาเตะอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอยู่ไม่มีอารมณ์มัน แพ้มาไงโถ ตอนซีซั่นแรกของอนิเมะมันชนะบัตฉันสู้กับซานาดามาแล้วมันกำลังได้อารมณ์ แต่มันต้องแยกกันเพื่อไปสู้กับตามจุดแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกรอบ
แต่รู้สึกว่าดาเตะแม่งเก่งกว่าอยู่ดี
อัน เก่งกว่าอยู่ดีซานาดาแม่งฝึกตั้งนานดาเตะแม่งไปนั่งสงบสติอารมณ์แม่งก็เทพไปละอะไรเงี้ย มา
Masamune, my boy, it's been ages.
นะ อ๋อ
กู รู้สึกจะมีแค่สองทาง
Please don't tell me you've forgotten the name Yoshiaki Mogami already.
จ้ะ บาย
Oh, good. My favorite troublemaker's here.
เรือ ท่าเดิมเปียบอ่ะ
เหมือนเดิมดาเตะไม่มีเปลี่ยน
มึงไม่คิดจะแบบคิดท่าใหม่ให้บ้างเลยเหรออะไรเงี้ยเอาแม่งเรือมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้ว
ก็ตัวละคร อันนี้พวกเรา
อ๋อ
คือเราต้องป้องกันเรือเนี่ยให้ไป นี้ได้
มันจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่แม่ดาเตบอกว่าจะขายโรตี ลองทำโรตี
หนังทำโรตี มึงก็เปลี่ยนคำซะ
Take the river and attack their headquarters from behind!
น่ารักอ่ะ ไม่ฟันเลยเหรอพี่
ฟันทำไม
เอามันไง
All right.
เจ๋อ
เดี๋ยวเรือพังไปป้องกันเรือ
อ๋อไปป้องกันเรือใช่ไหม จ้ะ มีอะไรทำพังเรือแล้วอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ
นี่
เนี่ยเหรอ พูดปุ๊บแม่งกดข้ามทำไมเนี่ย
Lord Masamune,
จะดูเหรอ
I don't think now is the time to spend our thin resources on such a minor player.
อ้าวก็แบบ มัน แคบก็ต้องให้เขาดูเลยว่ามันมีอะไร บ้าง ย่อ Express
They're bombing us! At this rate,
โอ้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  รุมกันซะเหลือเกิน เจ้าอ๋อ X slash ท่านี้นี่เอง นึกว่าท่านั้นนึกว่าท่าฟันรัวๆไม่ใช่
สึนามิท่าไม่มีชิบหายแล้ว
Gentlemen,
อ๋อมันกดรวมกันสามเหลี่ยมได้นี่หว่า โอ้มีแบบเท่เฮ้ยอย่างนี้ใช้ได้เลยดาเตะ
เออ
ดาเตะภาคนี้ทำได้ดีขึ้นเยอะเลย
อะไร
เพราะดาเตะภาคที่แล้วภาคตอนภาค2มันถ้าเกิดเราไม่กดท่ามันจะฟันดาบเล่มเดียวตลอดเวลาไงมันเลยแบบโอ้สามเล่มเพื่ออะไรเนี่ยอะไรเงี้ยนี่พอกดปุ๊บมันจะเปลี่ยนใช้ดาบฟัน combo ใหม่ combo ใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ภาคนี้ทำดีขึ้น
ใช่
คือถึง skill มันจะไม่เปลี่ยนแต่มันก็แบบ
ก็ยังโอเคอ่ะ
ยังแบบเปลี่ยนท่าให้มันแบบ
อ่าฮะ
ดีนี่ขึ้น
Don't worry, Kojiro.
Slash
It's really no big deal.
ท่ามันคือตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ชิบหายแล้ว
ไปเถอะ เรือไปถึงไหนละ
เรือโดนตีพังตายหา
เรือไปนู่นละ อ่ะ
Suppose we have no choice but to find another way.
เอาถือกล่องวะมึงถือกล่องอ่ะมึงไม่ทันโทษโทษ Flash อ้อย่ออ้ออ้อโอ้โหแม่งคนถือกล่องแม่งก็ถึก
ตีฝั่งนี้กันนะ
อ่ะฮะแยกไปแยกกันไป เฮ้ยไปไหนพวกเราพวกนาย
This is your last stand, so try to make the most of it.
ย่อ
ตายไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ามึงปกป้องเรือไปกูฟันอย่างเดียว
skill มันไม่มีอ่ะ
เฮ้ย มีท่าอะไรบ้างของมึง
มีท่าเนี้ย
ก็อย่างนั้นก็ฟันรัวๆได้อะ
ฟันรวมไม่ได้
Let us clear a path for you.
อันนี้ฟันปกติของมันไง
อ่าฮะ
Bombing us again.
ไอ้ โอเคเรียบร้อย มาฮึย่อย่อเย่ย่อ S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 
We need to tend to his wounds right away!
S S S Flash X slash อะไร
ฮะ นี่ไงเปิดน้ำ
อ๋อให้เข้าเรือเข้าไปได้
ใช่
มึงก็ปกป้องเรือไว้แล้วกัน
นี่อะไรครับ
ish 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 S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 
You must harness your anger and guide it.
S S S S
Steady yourself.
มันก็เหลือเกิน ฮือฮืออ้อย่ออุ้ย แม่งโดนอันนี้ตีอีกแล้วแม่งรำคาญเหลือเกิน ย่ออือ อืออ้อย่อเจ้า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 
If anyone's to blame, it's Michinoku for having clipped my wings.
อือย่อย่ออ้อย่อเจ้าโอ้ดาบสามเล่มสามเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกเล่มเจ็ดเล่มแปดเล่มเก้าเล่ม
เออเออเออ ฟันอยู่ท่าเดียว
อ้าวจะแตกอยู่แล้วไหม
อืม
เฮ้ยมึงแย่ง
เรือถึงแล้ว
cutscene อ๋อเลยถึงแล้วเหรอถึงเร็วจังฮะ
อืม
อี เรียบร้อย อ๋อเอาเรือมาโจมตีให้เปิดประตูใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ได้อะ
ฮะ
ถ้าเรือพังอะ
เรือจะไม่พัง
ต้องเอามา เหรอ
อืม
กูนึกว่าเรือจะพัง
The Weasel competes with Kenshin for these lands.
แต่มีสิทธิ์เรือพัง เรือพังก็น่าจะ
Why not let them
ต้องไปอีก route
เป็น
fight to
หนึ่งใช่ไหม
เรื่อง
อีก route หนึ่งแทน
exhaustion, then jump in and destroy it?
No.
ฮึ
He's an insignificant man.
อิช อิชอิชอิชอิ ชอิช
No need to I'd rather just get it over with.
อยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนหมดเนี่ยเออ เนี่ยเจอแล้ว
มีไม่ค่า combo ตัวเนี้ยแน่น
จ้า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 
No one can say Oshu is a weakling!
เรียบร้อยตาย ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยกูงงตัวเองมากเลยเนี่ย
They're bombing us again!
โอเคกู เห็นแล้วตัวเอง ปะกูไปตีข้างล่างก่อนแล้วกัน
I dare. They only do what I
ถ้าไม่ตายแม่งเท่ว่ะ
even when they're defeated.
เฮ้ย
ตึม
I lay my sins to waste.
ฟัน
ต้องมีเก๊กหล่อหนึ่งท็อป
โชก โชกเช โชก อิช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  มึงบุกคนเดียวเลยเนี่ยนี่กูตามไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ไม่มึงตีป้อมไป
จ้ะ
บุกให้มันปกป้องเรือ
โอ้โห อืส X slash ชีชเท่มากอืส อืสอืสอืสอ้าว cutscene ตลอด จาก combo ที่ cutscene ตลอด เย้ก๋วยเตี๋ยวเรือถึงฝั่งแล้ว เย้กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนั่นแหละ แต่ succeed นะจอดสำเร็จทหารระบุกแล้วเย้ เอื้ออืชหยอ อืชอืชอืชเอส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 ปาดอื้ออื้อดาบสองเล่มสามเล่ม
ไม่รู้ว่าเงื่อนไข
อ้า
Special Reward มันจะอะไรบ้าง
โอ้โหดาบหกเล่มขวนขวนอย่างเดียวขวนเอ้ย
เวลาใช้ท่าไม้ตายใช่ไหม
นั่นแหละดาเตะแม่งเจ๋งอะเวลากดไม่ตายเสร็จแล้วมันเป็นท่า skill ต่ออีกอะโคตรเท่อะโคตรดีอะ
แต่มันจะกันไม่ได้
ใช่
เสีย
X slash ว้าอืชอืชอืช
มิสซินารีจริงๆก็มีนะ
อ่าฮะ
แต่มิสซินารีแม่งไม่ตายมันดูแบบใช้ยาก
อ่าฮะ X slash
ผมเล่นไปเยอะเอ้ยมิสซินารีต้องกดใช้นี่หว่า
อือ
I look forward to facing you
อืออ้อจ้า จ้าจ้าอืช
once everyone else has had a go.
อืชอืชอืช
มันตีป้อมเร็วมากเลย
อืชเก่งอ่ะดาเตะใช้ได้เลยอ่ะ
อืม
คือ combo มันต่อไปเรื่อยๆไงมันจะไม่หยุดไง combo มันฟันได้เรื่อยๆฟันได้หลายท่าด้วยเลยดีมากกูว่า
อืม
ก็เหลือต้องเก็บ
ถึงแล้ว
skill ให้ครบอ่ะก็บอกว่ากูว่าเทพแบบดาเตะชัวร์กูว่า skill ครบแม่งหล่อแน่นอน
You will ruin my horse's reputation going around looking
จริงมันเก่งมาตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วแต่ มัน
ใช่
like that.
ไอ้ภาคแรกเพราะว่าไอ้พวก
ภาค
skill ท่ามันใช้ได้แค่สองท่ามันเลยต้องแบบจัดดีๆอ่ะอะไรเงี้ยท่า มันยังไม่พออะไรเงี้ยอันนี้แบบ
If I told anyone what I saw here today,
โอ้โหมึงแบบมาเต็มอ่ะ
no one would believe.
ท่าโคตรเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบมี combo ตั้งสองสาม combo อ่ะ
อืม
เท่ากับดาเตะมีสาม combo ตอนนี้ไอ้ท่าสี่เหลี่ยมรัวๆเนี่ยนอกจากมีฟันธรรมดามีสามเหลี่ยมแล้วฟันรัวๆแล้วก็มีไม้ตายเสร็จแล้วฟันต่ออะไรเงี้ยโอ้ combo เยอะมากอ่ะ
ดีแล้ว
ดีเละพระเอกนี่หว่า เออแม่งตีอีกแล้วไอ้สัตว์
ว่าไงเพื่อน
แม่งตีไปแล้วไอ้สัตว์ แม่งโดนแต่ กู
Let me know if you spot my other pair of sandals lying around, would you?
เอ้ ย อี X slash โอ้แม่งโดนกูอีกแล้ว
Guess you're no longer in
ใช้ยากมาก
เรียบร้อย
huh?
กระจาย ตั้งป้อมเก็บ X slash อิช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 
โอ้โห
โชเชโชเช
อ๋อ มัน
X slash
skill มิสซินารีมันเหมาะกับฆ่าศัตรูแบบไอ้นี่มากกว่า
ยังไง ตัว
เออ
ก็ตีบอสไง
ตีบอสมากกว่า
ก็จริงนะครับจากที่ดู
ซาระของ
ในเมไอมิสนีก็เหมาะเป็นพวกแบบรอบคาบไปฆ่าตัวตัวมากกว่าเหมาะเป็นบุกเป็นทีมไงไม่รู้
อืม
ในการ์ตูนก็ประมาณนั่นแหละ ชนะดาเตะได้แหละในการ์ตูนสุดท้ายแล้วดาเตะมันไป ฝึกมาใหม่ชนะเลยครับทีนี้
อืม
ผมมาไม่ได้ครับผม มันก็ตามกูจังเนี่ยกูเป็นพระเอกไงเนี่ย ตามกูจังพวกมึงเนี่ยฟันไม่ได้ทีไหมถึง
อืม
ย่อ X slash
มาแล้วครับ
อิช
เออ
อิชอิชอิช
เออ
อิชย่อจ้อจ้าจ้าอิชโอเค
I see what's going on here.
สักทีเหนื่อย
This is just like a
ไหวแล้ว
มึงเหนื่อยอะเนี่ย
game of hot potato.
เพิ่งเหนื่อย
กูเห็นมึงก็เหนื่อยแล้วนะ
เพิ่งเหนื่อย
อ๋อตรงนี้ไปไงวะ
รอกูด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้กูไปด้วย มาเยี่ยม
มา
กูกอดอกขับอะ
อ่า
โคตรเท่อะ
มันจะเท่กว่านี้ถ้าเกิดมีไอ้นี่อีกอันหนึ่ง
มีท่อไอเสียมีแฮนด์มอเตอร์ไซค์จะเท่มากอะแบบในการ์ตูนเป๊ะอะโคตรเท่อะ
เออ เออน่าจะทำอ่ะ
อ่ะฮะ
แบบดัดเฉพาะดาเตะคนเดียว
ใช่แบบขึ้นปุ๊บม้าเปลี่ยนกลายมีอันนี้เท่อะ
เปลี่ยน เออ
น้องที่อยากดูเซกุบาซาร่านะก็ลองไปหาดูได้นะมันมีลิขสิทธิ์ของไทยแล้ว
ใช่ ใช่
พันธมิตรภาคด้วยนะพันธมิตรภาคด้วยแม่งโคตรฮาแม่ง
แต่ไม่รู้สึกว่าแบบญี่ปุ่นมันภาพมัน
ญี่ปุ่นภาคมันกว่าแต่ไทยก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่
คือดูแล้วมันไม่
ฮาฮาด้วยข้อเสีย
รู้
คงเป็นความว่ารับส่งมุกกันไม่ได้เพราะว่ามันญี่ปุ่นเกินไปอ่ะ มันรับส่งมุกกันยาก
Glorious, most wonderful
เจอตัวอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรวะ มึงเจอหุ่นยนต์อะไร
โอ้โห
กูขับวนละ กูวนรอบนี่แหละน้องน้องไม่ต้องดูจอพี่นะจอ พี่งงตอนนี้บอกไว้ก่อน
I lay my sins to
จอพี่ก็งงตอนเนี้ย
ไม่จอกูจะขับม้าเป็นวงกลมเนี่ยมึงจะงงเนี่ยคอยดู
เออ
มึงดูจอกูซะก่อนมึงจะงงไหมจูดูซะก่อน
อืม
งงแน่นอนอ่ะไม่ต้องห่วงน้องดูจอกับจอพี่ป๋องไปนะ
เออเออเอ้ย
ดูพี่ป๋องไป อะไร
ไม่คือ
ตีม้ากูอีกแล้ว ตีม้าค่ะ โอ้โหไม่งงโอ้ยตกม้า
I was perusing the market the other day when I spotted
เออ X slash ish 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 หยอ
เกลียดสู้กับตัวนี้มากเลยมันต้องใช้
Nice to have one.
เวลาในการสู้
เออเออเออ กระจายกระจายกระจายเรียบร้อย ไปตรงไหนของมึงวะ
นะทางลับ
รับเหรอ
เออ
ไม่รู้อะตรงไหนไม่รู้ดาบ
You won't get rid of those.
หกเล่มเจอ
Are you trying to return to the old days?
เฮ้ยโอ้โห
ข่วนอย่างเดียว
Don't you find traps like this
อ้อ จ้ออ้อจ้ออ้ออ้อโอ้จ้อเอ้ย เอ้ยเอ็กซ์แลดโจโจโชเชโชโช
Lord Masamune, striking in anger, or are you striking to advance?
โช โชโชเจอบอลแล้วนะบอกไว้ก่อน
โอ้
อือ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 ไปเก็บหาเก็บเลือดก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งรีบไป
You've been drinking the blood of your victims, haven't
เจอเลือดแล้ว ยืดย่อย่ออิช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 เลือดมันโคตรน้อยเลยว่ะรู้สึกเลือดมันน้อยไปไหมเนี่ย
เลือดตรงกูเต็มเลย น้อยเลือดมันจะน้อยอยู่แล้ว
you? Not bad.
กากไง ตัวประกอบ
ผมประกอบอะไรล่ะ
X Slash
เขาออกจะเด่นดังก็เถอะ
แพ้กู หรือไม่ก็แพ้กู บาย เย้ขี่ม้ามาลุงเจอกันกระโดดใส่แม่ง <laughs> เอ้แน่นอนงานนี้
เออเจอไอ้ลุงชาเขียว
มาโคจิโร่โคจิโร่ไปไหนวะ <laughs> ไม่เห็นโผล่มาเลย
ถ้ามึงเล่นคนเดียวโคจิโร่จะโผล่
จำโคจิโร่จะเป็นซับใช่ไหม
อืม
อิจิตันมันช่างอร่อยในช่วงนี้
อืม
รสชาติ ลุงชาเขียวครับ
ว่าไง
My boy, you are looking quite dapper.
แหมมาดูเลยนี่
You must try the brown rice tea. It's simply divine.
ดูนิ้วกูซะก่อนกระดกขนาดนี้รู้เลยว่ากู
อืม
Such a gentleman.
เป็นเกย์อะไรเงี้ย
So, I hear you've been doing well for yourself.
ทำ หมวกดาเตะนี่เท่ นะ
Indeed I am.
อืม
To the contrary, I hear you're not faring so well.
อ่าฮะ รู้ว่านายตอน รู้สึกนาย
Well, you heard wrong.
ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมช่วงนี้อะไรเงี้ย
Lord Masamune, he's just a weasel. Don't waste your time.
เดี๋ยวสิไปแล้วครับท่าน
Locking horns with him
อ่าฮะ
will only sour the name of the One-Eyed Dragon. Moving forward with our plan would be the wisest course of...
การเขา
I heard that, Kojuro.
อือฮึ จะกินชาเขียวได้ใช่ไหมลุงเนี่ย
I refuse to pardon such words.
Then it worked.
<laughs> อะไรวะ
I intended for you to hear it.
พยายาม ฟังอยู่เนาะพยายามฟังอยู่นะว่ามันพูดอะไรกัน เอาเสียดายไหมชาเขียวอ่ะ
You try my civility.
ใช้กระบี่นะไม่ใช่ดาบเนาะ
Come on and show me what you've got.
เหมือนกับว่า
ใช้เป็นพวกเลเปีย
That's something I can do. No problem.
ไอ้ดา โคจิโร่ต้องการให้ดาเตะ ยึดที่นี่
Are you ready for this?
จะได้
ยึดเป็นฐานยึดเป็นฐานใหม่ โอ้
โอ้
โหไม่ตีโอ้โหมึงเร็วมากเลยเนี่ยมึงโกงโอ้โหมี เคาน์เตอร์
I figure I might as well have some fun.
มา มา
You're mad.
มา
No,
มา มา
I'm the one who's truly vexed here.
มา สิมาสิไม่มีโว้ยไม่มีโว้ย
ไม่ใช่แทบไม่ตายหรอ
เอี้ยจ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้า
This.
โอเค
Forgive my attitude, but my mood lately has been a little off.
You
หลบหลบขอ
what?
เลือดก่อนจะพึ่ง
What's that evil smile?
เยี่ยม น่าจะมีล็อกเป้าบอสอ่ะ
อืม
อยากล็อกเป้าบอสมากเลยอ่ะมันฟันยากใช่มันหาบอสไม่เจอ
ของยากใช่ไหม
อุ้ยกาดแตก
I've been hoping to take it out on someone.
ย่ออุ้ย มันกันมันเคาน์เตอร์ได้ วะ
Try not to mention it to Kojiro.
เฮ้ย
อ่ะมันเคาน์เตอร์ตลอดเลยอะไรวะท่ามันเนี่ย ลูกน้องกูฟันได้อะ
ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ไง
จะตายแล้วกู
I'd rather confront you as a gentleman.
เปิดให้
ดีมากสาดได้เลยถ้ากัน
To have faced defeat once
กูจะกดก่อนมึงกดนะเนี่ย
is more than enough.
ฟาด มึงต้องลงมึงไม่ต้องลงมามึงไม่ต้องลงมามึงอยู่บนฟ้าดีแล้ว
โอ้ยหยิบไม่ได้
โอ้โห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 เลือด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 ดีมาก
ไม่ต้องห่วงกูยังสู้ไม่เสร็จ
กูต้องการจะชนะมันด้วยตัวเองไงแต่แม่งมันเคาน์เตอร์ตลอดเราก็ไม่รู้ท่ามันด้วยมันท่ามีอะไรบ้าง
ตัวใหม่อ่ะตัวใหม่มันแบบ
ใช่
ตัวใหม่เป็นตัวประกอบ
เนี่ยคือมันเหมือนมันกินชาแล้วเรา
I can't help it.
ตีมันไม่ได้อะอะไรเงี้ยมันคืออะไรวะกูไม่
Clever just comes so naturally.
มันเป็นท่าเคาน์เตอร์มันไง
เข้าใจ มันไม่โกงเหรอแบบเคาน์เตอร์ โคตรนานแล้วกูจะฟันยังไงบ้าใช่ไหม
You won't get rid of those anytime soon.
มึงมีเคาน์เตอร์ตั้งท่ามึงมีเคาน์เตอร์ธรรมดามีเคาน์เตอร์นี่อีกเหรออะไรเงี้ยไม่โกงมันหน่อยเหรอกูรู้สึกอะ เนี่ยมีเคาน์เตอร์ตั้งสองท่า
Lord Masamune! You promised you wouldn't act so recklessly!
จะตาย แล้วกู อะไรวะ เกมแม่ง
โอ้โหแล้วมึงบังจุดอ่อนมึงแล้วกูจะตียังไง
ขึ้นมาแล้วมา สาดฟัดสัดไปสัดไปมึงลอยไปมึงลอยไปมึงลอยไป เคาน์เตอร์มาได้อีกนะ
Always getting showered with gifts from my fans,
โอ้ยมึงลงอีก แล้ว
but I still welcome more.
เฟด มาแล้วมึงจะ เคาน์เตอร์ก็เคาน์เตอร์ไป
How'd you like to feel some dragon claws ripping your flesh?
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไปเจอทำให้ตายกูตรงนี้แหละ
You won't get rid of those anytime soon.
มา ฟาดต่อ
I know it's hard, but try not to stare at me so much.
โอ้ ตายตาย
รอก่อน
โอ้มันจะไปสู้ยังไงวะมัน แบบตีก็ไม่เข้ามันมีกันเคาน์เตอร์แล้วมีกันแบบท่า skill มันอีกอ่ะมันคือแบบครบทุกอย่างเลยมันมีไม่โกงมันหน่อยเหรอ
อุ้ย
คือโอเคว่าถ้า easy มันโอเคแต่ no hard มันก็ไม่โกงมันหน่อยเหรออะไรเงี้ยโอ้
เออ
มันไปสู้ได้ยังไง
เอ้ยกันแตก เฮ้ยโอ้โหไม่น่ารีบใช้ ตายแล้ว
ตายแล้ว
ใช้ทำไงวะเนี่ย
I lay my sins to waste.
อือฮึ
โดนไหมเนี่ย อือหือ
โดนสินะ มึงจะตายเพราะตอนนี้มึงทนไว้ ทนเข้าไว้
กู
ต้องฟันตรงอันนี้นะ
สู้แบบ เออ คือมันลำบากไงลิตรลิ
เพื่ออะไร ไม่บอกให้กูไปไอ้สัตว์นั่นไง
โอ้โห ตายนี่ว่ะ
ตายอย่างนี้มึงตายแน่นอน <laughs> เก็บของก่อน
ระเบิดละ
ฮะระเบิดแล้วเหรอ ประตูเปิดละ
If you have a minute, would you be interested in an alliance, perchance?
ได้เลือดมัน เลือดให้โคตรน้อยอ่ะ กูจะเต็มละ มึงแบกของไป
ผมเป็นกราบใครวะนั่น
ฮะ น้องเราก็ช่วยเราตีไปเรื่อยๆไม่ได้มีความช่วยอะไรเราได้เลย
กูจะโอ้เก็บทำไมวะ
อะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
หิวก่อนหิวก่อนนิดนึง มา
You look like you're ready to hear a few of my heroic tales.
เฮ้ยมันเคาน์เตอร์อ่ะ เออ เออฟาดเข้าไปตายแล้วล่ะลักษณะ แม
ไม่
งวืด
พืชอ่ะทำไป
ไอสัตว์แมงวืด แมงเสร็จกู
I lay my sins
ให้มึงเนี่ย
How do you like this beer?
ฟาดซะ
It's a Yoshiaki original.
ย่อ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  มันไม่ยอมตายไอ้แฟลชย่อ
กูยืนเก๊กหล่อ
All right,
กว่าจะยอม ตายได้
I'm retreating now.
กูยืนเก๊กหล่อ
แบบคือถ้าศัตรูที่มันเคาน์เตอร์ได้อะคือแบบ
ยาก
ทำไมคือแบบเราเป็นตัวละครที่ตีไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเจอศัตรูเคาน์เตอร์อ่ะมันก็แพ้ดิใช่ไหมจริงไหม
จริง
ทำมันไม่ได้แบบไม่สมดุลเลยอ่ะ
อืม
Can't stand still forever. My patience wears.
กินนิดนึง
แซ่บหลาย กินโค้กนะไม่มีอะไรมากกิน
โหอยากแซ่บบ้าง
โคลานะ
Suppose it's for the best. I can wait a little longer.
เฮ้ย
Just you wait.
อีกอย่างหนึ่งคือเพราะว่ามันคง คือถ้าเล่น easy หรือ normal คงจะสู้ได้แต่ว่าเล่น hard มัน
Soon you'll feel my claws.
ตีไม่เข้าไงคือแบบเหมือนกับจังหวะถ้าเกิดจังหวะที่เราฟันแล้วมันเข้าอ่ะมันจะเคาน์เตอร์เราไม่ติดหรอกแต่นี่คือมันฟันแล้วเราไม่เข้าฟันมันไม่เข้ามันเลยเคาน์เตอร์ต่อ
เออ เออ แม่ง อย่างนี้แหละ
แต่ก็สนุกดีไง
อืม
เล่นง่ายๆมันก็ไม่หนุกดีเนาะใช่ไหม
แต่อุตาเกะจะมีไอ้ตรงนี้ให้ใช้นะ
เหรอ
ไม่ผิดเออ
อ่าฮะ
มันจะเก่งมากเลยถ้าเราใช้เอง
อือฮึ ได้ดาบใหม่
บวก
damage 500เวล
เลือแปด
8ไม่เวล9ไปดิวะได้ท่าใหม่ได้รีวอลเวอร์บิด
This must be fate.
เด็กน้องใหม่
ลูกน้องใหม่
This must be destiny.
จ้ะ ดูจะรู้
ดาบใหม่
ดาบใหม่ อะไรวะ damage 200กว่าเองไม่ได้ช่วยเลยเลย
ดาบ ดาบกากมากเออท่านี้มาแล้ว
ได้ Vortex มาแล้วไอที่ฟันจิ๊กจิ๊กจิ๊กกันใช่ไหม
เออ
เย้จบไปกว่าจะจบด่านนี้ได้
กี่ทีวะ
โคตรกินเวลาเลย20 นาทีแล้วจะ30แล้ว
อืม
ก็ดีใจครบเวลาไปเลยไง part ละทีละ part ทีละ part ไป
Ta-ta, Masamune, my boy! We shall meet again.
แล้วเจอกันเองนั้น เธอ
The weasel's a fast runner.
มันหนีเร็ว จริงๆ อ่ะ
And a loser.
กากโคตรๆอะไรเงี้ย
หนีเร็วแล้วก็แพ้เร็ว
หนีเร็วแล้วโมโนกุยะชนะไปคุณดูไปแล้วกันขี้เกียจดูแล้วฝั่งนี้
อ่า ฮิเดกิชนะ
แพ้แค่นี้ชนะจังกันน่ะ
อืม
แต่ได้ดู มันน่าจะแพ้นะ
You must keep your temper in a cool state, my lord.
คนอยู่ใน
And why is that, Kojiro?
ใจเย็นไว้ก่อนนะท่านอะไรเงี้ย
Are you afraid of what I might do?
ทำไม ล่ะคาจูโร่กลัวหรือ ไง
I'm happy that you notice my concern,
ข้าดีที่ท่านรู้ว่า
but your emotions and how you handle them
ข้าคิดยังไงอะไรเงี้ ย
อืม
are ultimately only your concern.
เราควรจะเตรียมตัว รับทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
So I should just do what I want then.
No.
ทำตามใจฉันได้ไหม
What I said was if you feel the boil of anger again,
ไม่ ถ้าหากว่าท่าน กลับไป
then it is your choice to either endure it like an adult,
ใช้ความโกรธเหมือนเดิมมันก็คง
or let loose with abandon and deal with the consequences.
ไม่ทำตัวเป็น ผู้ใหญ่แล้วก็สู้ไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโอเคจบกันไปกับ part นี้เจอ part หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยอ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ